สวัสดีครับ อันนี้ก็มีรถเข็นเด็กนะครับ รถเข็นเด็กลดนะครับ 74% นะครับ จาก 4,600 เหลือ 1,190 นะครับ แล้วจะมีคูปองจัดส่งฟรีนะครับ และคูปองส่วนลดนะครับ แล้วก็มีรีวิวนะครับ ส่งไวสินค้าดีนะครับ ก็เข้ามาอ่านดูได้นะครับ ใครชอบก็ซื้อนะครับ ใครไม่ชอบ ก็มาดูเฉยๆก็ได้ครับ หรือไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรครับ ก็มีขายใน Lazada นะครับ เข้ามาดูกันได้นะครับ แล้วก็จะมี แพมเพิร์สนะครับ 54 ชิ้น 4 แพ็คนะครับ ราคาก็ ลด 30% นะครับ ใคร มาดูแล้วก็ ชอบก็ซื้อนะครับ ก็จะมี รีวิวอยู่นะครับ ของ ใครอยาก ซื้อแพ็คใหญ่กว่านั้นก็มีนะครับ ก็กดเข้ามาเลื่อนลงมาข้างล่างก็จะมี หลายขนาดนะครับ มีไซส์ M L XL นะครับ ก็มี ขนาดบรรจุที่จำนวนเยอะขึ้นนะครับ มี 64 48 62 74 อะไรมันเนี้ย เข้ามาดูได้นะครับ นี่เราอยากรู้ คลิกเข้าไปดูนะครับ นี่ก็จะ อันนี้ 74 1,200 ก็เพิ่มขึ้นมา100นะครับ อันนี้อาจจะคุ้มกว่า แต่มันอาจจะไซส์เดียวกันหรือเปล่าครับ เมื่อกี้ไซส์อะไร เมื่อกี้เป็น XL นะครับ ไซส์ใหญ่ เมื่อกี้ ไซส์ M ก็จะถูกลงมาตามไซส์มั้งครับ ก็เข้ามาเลือกมาดูได้นะครับ ขอบคุณครับ